ไอ้ที่ว่าตายแล้วไปเห็นนั่นเห็นเนี่ยเขาไม่ได้ตายเขาสลบมันก็เลยเกิดนิมิตอันนั้นเป็นนิมิตแต่สำหรับหลวงตานี่ตายจริงๆเออตายแบบมีสติด้วยคือเราตั้งใจตายไงอ่าอันนี้เรื่องจริงเลยนะเพราะการตายของหลวงตานี่ตั้งใจตายเลยนั่งดูเลยนั่งดูเลยแล้วมันก็ดับลงลมอะไรก็ดับชีวิตก็ดับลงและรู้ไหมว่าหลวงตาไม่ได้ไปไหนแต่มันไม่มีลมไม่มีชีพจรไม่มีนี่เฉยๆที่เขามา ตรวจม่านตาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จับตัวพลิกตัวเขย่าสารพัดแหละทำไมหลวงตาถึงรู้หลวงตารู้ว่าเขาทำยังไงเขาคุยก็ได้ยินแต่มันรู้เฉยๆหลวงตาใช้คำว่าตายหรือคำว่าดับก็ได้แต่ถามว่าสิ่งที่รู้อะไรอ่ะที่เขาบอกว่าไปเจอนั้นเจอเนี่ยนะ มันไม่จำเป็นต้องไปตายหรอกพระกรรมฐานนักปฏิบัติเนี่ยต้องรู้พอสมควรแต่ถ้าหลวงตาพูดเรื่องพวกนี้จะไม่เกิดประโยชน์มันจะไปกลายเป็นสัญญาแล้วไปนั่งก็จะคิดไปอย่างนั้นอย่างเงี้ยเอ่อเพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราจะให้อ่าอ่าเหมือนกับครูบาอาจารย์เขาไม่ได้เพราะนิสัยกรรมมันคนละอย่างอ่าพระอรหันต์ยังไม่เหมือนกันสักสักรูปเลยเห็นไหมพระโมคคัลลาพระอัจฉริพระสารีบุตรพระเพราะฉะนั้นคนจากไปปฏิบัติธรรมจะเอาตัวเองเป็นหลักเอาครูบาอาจารย์เป็นหลักก็ไม่ได้เราต้องค้นหาตัวเองให้พบให้เจอ